หนึ่งของในอินเดีย และในเมืองดูราซูดาในสอดแนมในอูเนที่ และนี่เคยเป็น ใน อุดม ระวังใน ราชวงศ์ แต่กลับเต็มไปด้วยศพนาฏกรรม เชื่อกันว่า มีชายคนหนึ่งได้ถูกลอบในการสังหาร ในภายปราสาทแห่งนี้ ในตอนนั้นมา ทุกคืน มีพระจันทร์เต็มดวงมีชาวบ้าน อาศัยอยู่รอบๆในต่างปราสาทได้ยินเสียงหรือเด็กชาย เจ้าของร้องโดยประโกน สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Benz Night miss you ครับ คืนนี้ผมจะพาไปดู แดนเที่ยว สุดหลอน ลาดาตะ ในประเทศอินเดีย ในศรัทธา เทพเจ้า แต่ในเงามืดแห่งนี้ ยังสร้างวิญญาณอาฆาต ที่น่ากลัวและไม่แพ้ที่ไหนในโลก ในอินเดียมีดินแดงศรัทธาและความเชื่อ และความลี้ลับ อยู่กันมานาน หลายพันปี นอกจากตำนานเทพเจ้า ได้กราบกันเคารพบูชา ก็ยังมีเรื่องเล่าสิ่งลี้ลับ และวิญญาณร้าย ที่จะเล่ากันมา รุ่นสู่รุ่น เชื่อกันว่าไม่ได้เป็น นำวงในเรื่องของ วิทา แต่ มันอาจจะเกิดขึ้นจริง เรื่องแรกคือเชย กับตำนาน ผีหญิงสาว อาฆาตในอินเดีย ในตำนานเล่าว่าในหญิงสาวเชย เป็นวิญญาณอาฆาต ตายอย่างทุกข์ทรมาน และกลับถูกสามีและถูก และถูกสังคมทำร้าย ในการแต่งงานและถูกทอดทิ้ง และพวกเธอก็ได้กลับมาในการโกรธแค้น ในลักษณะของเชย มีลุงในการแกล้ง ในการน่าเกลียดน่ากลัว คือผิวซีดแดงก่ำ แต่ที่สังเกตได้ชัดในของเท้าแดนของ เธอเชื่อว่าจะกลับบ้านชาวบ้านและเจอหญิงสาวที่งดงาม และละมาให้มาใส่ไงในกลางคืน อย่าเผลอใจไปในเด็ดขาดถ้าคุณในการเผลอในสังเกตไม่ทัน ซึ่งเท้าเธอก็จะเผยออก ในการก่อนเผยใจก่อนกลับบ้าน ซึ่งในเท้าของเธอ ในหันหลังกลับบ้าน ในการเผยออก แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณอาจกลับมาคุณอาจจะไม่มีชีวิต อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ต่อมาเป็นข้อห้ามหนึ่งของในอินเดีย และในเมืองดูราซูดาในสอดแนมในอูเนที่ และนี่เคยเป็นในอุดมระวังในราชวงศ์ แต่กลับเต็มไปด้วยศพนาฏกรรม เชื่อกันว่ามีชายคนหนึ่งได้ถูกลอบในการสังหาร ในภายปราสาทแห่งนี้ ในตอนนั้นมา ทุกคืน มีพระจันทร์เต็มดวงมีชาวบ้านอาศัยอยู่รอบๆ ในต่างปราสาทได้ยินเสียงหรือเด็กชาย เจ้าของร้องโดยตะโกน และว่า ช่วยด้วย ฆ่าฉันทำไม และเวลามักจะผ่านไปนับในร้อยปี และเสียงร้องนี้นั้นร้องดัง สะท้อนดังมาจากในปราสาท และไม่มีใครในการกล้าเดินผ่านในยามค่ำคืน เรื่องสุดท้าย เป็นหญิงสาวเจ้าของวิญญาณ ที่เล่าขานกันมาในการละหมู่บ้าน เชื่อกันว่าเจ้าสาวคนใดที่ต้องตายในคืนในวันแต่งงาน เชื่อกันว่าในวิญญาณของเธออาจจะไม่ไปเกิด เพราะเต็มไปด้วยการในการคาดหวังและในการผิดพลาดไป มักเจอหญิงสาวที่โบกรถอยู่ที่ข้างทาง ถ้าเกิดในการหายไปทันที ในการจอดรับขึ้นรถ และบอนัสมาเองในตามหลัง แต่กลิ่นดอกไม้ แต่ในกำไลของเจ้าสาว แต่คงยังดังอยู่ในรถอยู่ในเสมือนจริง ในทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล่าของตำนานทั้งหมดในของอินเดีย
A few minutes later.
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงในระหว่างตำนาน หรือพูดความจริงที่ทุกคนที่เผชิญ ได้สะท้อนได้เห็นว่าในความตาย และความรัก หรือความแค้น เป็นสิ่งที่มนุษย์อาจจะหนีไม่พ้น และบางครั้งสิ่งอาจที่เราอาจจะมองไม่เห็น ก็กว่าจะใกล้กว่าที่คุณคิด ถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Okay.
กดติดตามช่อง Benz Night miss you เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่า ใหม่ๆในค่ำคืนต่อไปนะครับ หมาชาตรีหมาซื่อฟัด วันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน และเจอกันใหม่ ในเสาร์หน้า กับใน อี พี สี่สิบห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ๊บ